สวัสดีครับผมอยู่เราในช่อง พลายทองเพชรนะครับ วันนี้ทองเพชรแล้วก็แม่ทับทิมมาเดินเล่น ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับผม โดยมีพ่อไว้นะครับเป็นคนบังคับแม่ทับทิมนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้
ก็อาบน้ำมาด้วยนะครับ วันนี้ ครับพ่อไว้นะครับผม นี่ก็เป็นทองเพชรนะครับ มาเดินซุ้มหลังคาเขียวนะครับผม เปิด เอมี่ให้ญาตินะครับผม FC ครับ ทำไมเยอะขนาดนี้ครับ โอ้โห
อาจจะกลับบ้านเลยให้มันเยอะ โอ้
อ๋อจากบ้าน
กลับบ้านบอกว่าจะกลับบ้าน
มีแต่หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องสอบถามผู้ตาหมึกแล้วว่าทำไมต้องให้ยาเยอะด้วยครับ
เพราะมันผมไม่ได้อยู่ทิ้งญาติรอบสองอีก
อ๋อ
จะกลับบ้าน
จากบ้านแล้วใครเฝ้าซุ้มหลังคาเขียวครับนี่
เยอะ ควานเสือ ควานเจมควานหัว ส่วนควานปีดเปิดแล้ว
เปิดอะไรครับ
เปิดน้องบัวแล้ว
ฮะ
ควานปีดไปบ้าน
อ๋อบ้านแล้ว
ก็เปิดแล้ว
แล้วควันหัวนี่ไปอยู่ตรงไหนแล้วนี่
ควานหัวตอนนี้ควานเจมพาไปทางนู้นเนี่ยไม่รู้ไปทาง
อ๋อครับผม
ไม่ไปไหน
อาจจะไปเที่ยวเล่นนะครับ
ครับก็น่าจะ
ประมาณนี้เนาะผ่อนคลายนะครับ
ผ่อนคลาย
อ๋อครับผม ดูเอมมี่ครับ
ครับบึกเลยครับ
ลำบึกมากครับ
ให้ทองเพชร เดินไปเที่ยวกันแม่ทับทิมจะรอนี่ครับ
อ๋อแม่ทีมจะรอนี่
ครับ
ทองเพชรมานี่มา มานี่มาเร็วมานี่มา นี่มาแล้วครับมานี่ทองเพชรมาแล้ว โอ้โห นี่ต้องเจออะไรแล้วครับ
ไปไหนกลับบ้านบอก กลับบ้านอ่ะ
ลุกไหมครับไปเลยครับ ไปเล่นของทรายหน่อยไป
บัวบัว บัวมาข้างหลังลูก
มาแล้วครับผม
บัว
เอาแล้วครับ
บัวเพชรมาเยี่ยมลูก
ดูครับ ทำไมเราลงทรายมาไว้ตรงนี้ครับ
ลงที่บัวนอนครับ
โอ้สุดยอดนะสุดยอด
ลงที่บัวนอนจริงๆครับ
ดู ทองเพชรนะครับ เอาแล้ว เริ่มเล่นแล้วนะครับผม <laughs> เริ่มเล่นแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็นอนนะครับนานผมว่าแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยผมบานก็จะขึ้นอย่างเดียวแล้วครับผม เอาแล้ว พี่กับศิษย์น้องนะครับ อ้าวบัวบานก็นอน ตอนนี้สิทธิ์ทองเพชรนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว1 2 3อู้หู สุดยอดนะครับมีกองทรายลุ่มๆเล่นด้วย
เอาเฮ้ย อะไรวะนี่ ทำไมบัวเปลี่ยนอย่างเงี้ย ฮะ เฮ้ย บัวบานโดนแล้วเสียงบัวบานโดนเสียง บัวบานโดนจัดเองแล้วเว้ย
ทางนี้บัวบานนอนให้นะครับผม ทองเพชรก็ไม่เคยหวั่นแล้ว1 2 3เอาแล้วครับเริ่มอีกแล้ว ตึม ขึ้นอีกครับขึ้นอีกแล้ว วันนี้บัวบานมาแปลกนะครับ โอ้โห ฮึบฮึบฮึบ
บัวโดนแล้วครับโดนแล้ว
บัวโดนนะครับ
โอ้โดนแล้วเนาะไปหาเงินหาทองโดนแล้วเนาะ
ต้องถอยก่อนนะครับผม อ้าว ทองเพชรก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ นอนแล้ว ดูมิมี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วครับ
ไอ้บัวเสียจริงแล้ว
โอ้เหยียบเหยียบ
ดูหางเพชรเดี๋ยวมันน้อยๆนะ
เหยียบ
มันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีแต่ว่า
เหยียบแล้วครับ ไปครับทองเพชร อุ้ย เรียบร้อย
โดน
เต็มเต็มเลยนะครับผม มาแล้ว
ถอยถอย
พี่เดี๋ยวทานข้าวด้วยกัน ช่วงเขากำลังซื้อใหม่ ว่าจะซื้อทำก็
หนีครับหนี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 
ที่บ้านทำให้ไปแล้ว
หนีอู้หู
กว่าโซ่จะมา
เกือบโดนนะครับ
ทุ่มหนึ่ง ก่อนไปซื้อแล้วมาทำให้
เอาแล้วครับ
แล้วค่อยไปซื้อตรงนี้ก่อน
ทางนี้ทองเพชรก็ไม่กลัวนะครับได้โอกาส เอ้ย <laughs>
กินของเขาหมดเลย ย่ากินหมดแล้วไม่ต้องกิน
โอ้ เนี่ยทีมไปกินหญ้าชื่นใจเกือบจะหมดแล้ว
อันนี้พาลูกสาวมาเล่นนะโอ้พาลูกชายมาเล่น
มาพาลูกชายมาเล่นนะครับ เป็นหญ้าชื่นใจนี่โอ้โหอุดมสมบูรณ์มากเลย
ครับผม แต่พอเขาตัวใหญ่ครับหญ้าเขาดี
ใช่ครับ
อาหารดี
อันนี้อายุน้อยกว่าแม่ทับทิมนะครับผมอันนี้เท่าไหร่นะนี่ ชื่นใจเนี่ย
ปีครับ
อันนี้8 ปีนะครับส่วนอันนี้14 ปีนะครับ
13 13
โอ้ 13 ปีนะครับผมโอ้โหแบบ คนละไซส์กันเลยนะครับ แม่ทับทิมนี่จะยาวกว่านะครับส่วนชื่นใจนี่สั้นแต่สูงนะครับ แม่ทับทิมนี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ หลังหักด้วยอันนี้หลัง โค้งก้านกล้วยนะครับผม เอาแล้วเฮ้ย อุ้ยแทงขา
ไอจีว่า นี่ก็อย่าเพลอนะเฮ้ย พอเขาลุกแล้วก็วิ่งหนีนะดูนะเฮ้ย
เดี๋ยวโดนแทง
ไม่กล้าทำน้องหรอก
จับบิดเลยจับบิดเลย เฮ้ยจับบิดเลย
จับบิดยา
โอ้โห
เอาครับ ขึ้นไหมครับผม
เดี๋ยวเจอที่เดี๋ยวเจอบัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลอกล่อครับ หนีครับหนีหนี ตกใจหมด นอนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนโดน อ้าวนอนเล่นด้วยกันด้วย
เจ้าบอกผมไม่ได้บอก
ทองเพชรก็มึนนะครับ
เจ้าบอกผมไม่ได้บอก
เจ็บเท่าไหร่ก็ไปต่อ ขึ้นอีกแล้ว
ในบ้านบอก
เดี๋ยวเราซูมกล้องไปก่อนนะครับ
แตกวะ
ซูมกล้องนะครับ เอาแล้วครับทองเพชร
จะไปอยู่คนเดียวบ้านคอมเมนต์เลยเจ้าบอกเขาได้หมด
ทองเพชรไม่สนนะครับเอาอีกแล้วรอบหนึ่งโอ้โหตัวแตกด้วยอู้ <laughs> นี่จะเล่นอะไรครับอ้าวล้ม
ตดแตกอ่ะ
<laughs> ดูครับไม่สนเลยครับทองเพชรเอาอีกแล้ว โอ้โหล้มเรียบร้อย ไม่กลัวครับทองเพชรได้โอกาสนะครับฉวยโอกาส อีกแล้วครับ เพราะว่าซึ่งหน้าไม่ได้นะครับสู้บัวบานไม่ได้นะครับผม ไปแล้วหนีหนีหนี เอาละครับ อุ้ยเตะ ข้างหลังบ้างโอ้โห ดูครับ <laughs> เอ้ยเอ้ย หนีไปอีกแล้วครับทองเพชร ขึ้นอีกรอบ หมู่บ้านก็ลุกขึ้นไม่ได้นะครับ อุ้ยอุ้ย โดนโดน โดน อุ้ย นี่เป็นท่าไก่นะครับ อุ้ย ทางนี้เอาจริงแล้ว เอาจริงนะครับตอนนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทองเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ